ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 5 อันดับราศีรวยแรง ปลดหนี้ รับเดือนสิงหาคม ดาวเด่น หมอไว้เปิดดวงแล้ว เฮงต้อนรับเดือนสิงหาคมค่ะ อาจารย์ไว้หรือหมอดูโอปป้า เปิดไพ่พยากรณ์ 5 ราศีสุดปัง ดวงการเงินทะลุเพดาน มีเกณฑ์ปลดหนี้ รับโชค เจรจาค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์แบบไม่พัก ไปดูกันค่ะว่าอาจารย์ไว้จะทำนายดวงของชาวราศีอะไรเอาไว้กันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 5 อันดับราศีดวงดี 1. ชาวราศีมีน 2. ชาวราศีกุม 3. ชาวราศีเมษ 4. ชาวราศีตุล และ 5. ชาวราศีพฤษภค่ะ ไปฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยทั้ง 5 ราศีนี้จะได้รับพลังบวกเรื่องโชคลาภ เจรจาแล้วได้เงิน ค้าขายรุ่ง ลูกค้าแน่น ชีวิตที่เคยแบกภาระจะเริ่มเบาสบาย ยิ่งสายสตรอง สาวแกร่ง ที่สู้ไม่ถอย ในเดือนนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีแต่คนชื่นชม ชีวิตเปลี่ยนจากลำบากเป็นลักชัวรี่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะโชคกำลังจะเข้ามา บ้านไหนที่เคยเงียบ จะกลับมาคึกคัก เงินไหลมาเทมา ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาดมักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืดหรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ